อัสสลามุอะลัยกุม ด็อกเตอร์ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมชื่ออามัดฮุเซนจากปากีสถาน ผมเป็นนักเรียน และผมเป็นแฟนตัวยงของคุณ ผมได้ยินเอทิสต์บางคนกล่าวว่า กุรอานนั้นมีข้อความที่ผิดอยู่ เกี่ยวกับน้ำกามหรือน้ำอสุจิ ที่บอกว่ามันมาจากระหว่างกระดูกซี่โครงและกระดูกสันหลัง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดตามวิทยาศาสตร์นะอูซุบิลละห์ดังนั้นแล้วคุณจะตอบพวกเขาอย่างไร รักคุณนะครับ ยะซากัลลอฮ์ คุณอามาจากปากีสถานได้ถามคำถาม ว่ามีบางคนวิจารณ์อิสลามที่กล่าวว่ากุรอานนั้นมีสิ่งที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์อยู่ตรงที่กล่าวว่าน้ำกามหรือน้ำอสุจินั้น มาจากระหว่างกระดูกซี่โครงและกระดูกสันหลัง ดังนั้นแล้วคุณจะช่วยตอบชี้แจงได้หรือไม่ สิ่งที่คุณกล่าวอ้างอยู่นั้นก็คือโองการจากกุรอาน ในสุเราะห์ตอริก บทที่ 86 โองการที่ 5-7 ซึ่งได้กล่าวว่า ดังนั้น มนุษย์จงไตร่ตรองดูสิว่าเขาถูกบังเกิดมาจากอะไร เขาถูกบังเกิดมาจากน้ำที่พุ่งออกมา มันออกมาจากระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครง ดังนั้นแล้วโองการนี้จากกุรอานนั้นได้กล่าวว่า มนุษย์ได้ถูกสร้างมาจากของเหลวที่มีปริมาณเล็กน้อย นั่นก็คืออสุจิ ซึ่งออกมาจากพื้นที่ระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครง และวันนี้นั้นเราก็รู้กันแล้วว่าอวัยวะสืบพันธุ์ของมนุษย์เรานั้น ไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งที่ไตอยู่ ตรงที่อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครงนั้น ก็คือตำแหน่งที่ไตอยู่ ดังนั้นแล้วกุรอานหมายถึงอะไรกันที่กล่าวเช่นนั้น ในวันนี้นั้นวิทยาศาสตร์ได้บอกให้เรารู้ว่าในตอนที่ยังเป็นตัวอ่อนของทารกอยู่นั้น ซึ่งก็หมายความว่าเมื่อเด็กอยู่ในครรภ์ของแม่ ก่อนที่เขาจะเกิดมา ตอนที่เขายังอยู่ในครรภ์ของแม่ ในตอนที่ยังเป็นตัวอ่อนของทารกอยู่นั้นอวัยวะสืบพันธุ์ของมนุษย์เรานั้น มันมีแหล่งก่อเกิดมาจาก ระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครงซึ่งเป็นบริเวณเดียวกันกับที่มีไตอยู่ และในระหว่างที่ยังเป็นตัวอ่อนของทารกอยู่นั้นอวัยวะสืบพันธุ์ก็จะเคลื่อนลงมา ในกรณีของผู้หญิงนั้นรังไข่จะเลื่อนลงมาอยู่จนถึง True Pelvis และในกรณีของผู้ชาย อัณฑะจะเคลื่อนลงมา โดยผ่านทางช่องบริเวณขาหนีบเข้าไปยังถุงอัณฑะ แต่ว่าแม้แต่หลังจากที่มันได้เคลื่อนลงมาแล้วก็ตาม แต่ก็นั้นก็ตาม ในช่วงที่เป็นผู้ใหญ่เติบโตแล้ว เส้นประสาทที่หล่อเลี้ยง และเลือดที่หล่อเลี้ยง จะมาจากบริเวณเดียวกัน กับที่มีไตอยู่ นั่นก็คือระหว่างกระดูกสันหลัง และซี่โครงซี่ที่ 11 และ 12 ดังนั้นแล้ว แม้ว่าอวัยวะสืบพันธุ์จะได้เคลื่อนลงมาแล้วก็ตาม แต่ก็นั้นก็ตาม เลือดที่ไปหล่อเลี้ยง และเส้นประสาทที่หล่อเลี้ยงจะมาจากบริเวณเดียวกัน นั่นก็คือระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครง แม้แต่เลือดที่ไหลย้อนกลับไป มันก็จะกลับไปที่บริเวณเดียวกันนั่นก็คือระหว่างกระดูกสันหลัง และกระดูกซี่โครงซี่ที่ 11 และ 12 ดังนั้นแล้วในวันนี้วิทยาศาสตร์ได้บอกเราว่าอวัยวะสืบพันธุ์นั้น ในผู้ชายก็คืออัณฑะและในผู้หญิงก็คือรังไข่ทั้งสองนั้นจะมีอยู่ระหว่างกระดูกสันหลัง และกระดูกซี่โครงซี่ที่ 11 และ 12 ในช่วงที่ยังเป็นตัวอ่อนของทารกอยู่ จากนั้นทั้งสองจึงเคลื่อนตัวลงมา ดังนั้นแล้วกุรอานนั้น ได้ถูกประทานลงมา โดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้นแล้วกุรอานกล่าวว่า ดังนั้นมนุษย์จงไตร่ตรองดูสิว่า เขาถูกบังเกิดมาจากอะไร เขาถูกบังเกิดมาจากน้ำที่พุ่งออกมา มันออกมาจากระหว่างกระดูกสันหลังและกระดูกซี่โครง ในสมัยนั้นเมื่อวิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้า พวกเขาก็คิดกันไปว่านี่มันอะไรกัน แต่มาในวันนี้วิทยาศาสตร์ได้เจริญก้าวหน้าและเราก็รู้กันแล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นกำลังพูดถึง ต้นที่มาของอวัยวะสืบพันธุ์อยู่ ที่มันเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน และก็อัลฮัมดุลิลลาห์กุรอานโองการดังกล่าวนี้ของสุเราะห์ตอริกบทที่ 86 โองการที่ 5 6 และ 7 ไม่ได้มีข้อผิดพลาดทางวิทยาศาสตร์ แต่มันสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์อย่างสมบูรณ์แบบ หวังว่าดังกล่าวนั้นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ